กล้องติดหน้ารถนะครับนี่นะครับติดแล้วมองตรงด้านหน้านะครับและอันนี้คือมองด้านในรถนะครับหนึ่งตัวสองตัวยังไม่พอพี่แกมีนี่กล้องมองหลังไว้ให้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับสามตัวเลยนะครับในเซตนี้เดี๋ยวผมพาไปติดกันว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมจะจำลองให้ดูนะครับเสียบไปด้านบนแบบนี้นี่นะครับอ่ะเสียบไปแล้วกดเปิดตรงนี้อ่าทำงานอย่างเร็วเลยครับเขามี เอส ดี card มาให้ด้วยดูนี่คือความคมชัดนะครับนี่คือแบบระดับแบบว่าหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับแล้วมี memory ของการบันทึกมาให้นะครับอ่ะนี่นะครับเพื่อนๆเขามีตัวเมมมาให้นี่ผมยังไม่ได้แกะนะครับนะของดีมากแล้วก็มีในชุดของสายนะครับเอาไว้เดินสายในรถนะครับได้เต็มๆนะครับยังไม่พอนะครับมีเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับเอาไว้ติดกระจกนะครับนะโอ้โหมาอย่างครบเลยนะครับและแน่นอนนะครับเวลาเราชาร์จนะครับก็จะเป็นตัวสายชาร์จตัวนี้นะครับนะหรือเป็นส่วนของสาย Type C ก็ได้นะครับบอกแล้วนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นกล้องนะครับที่มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะส่องทางด้านหน้าหรือในส่วนของในตัวรถหรือด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่าจบในตัวเดียวถ้าสนใจกดดูรายละเอียดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ